ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงแรมมาราเกสนะครับผม Marrakesh หัวหินนะครับก็ตั้งอยู่ ระหว่างกลางหัวหินกับเขาตะเกียบนะครับผม ก็ที่นี่เขาจะมีบรรยากาศห้องเป็นอย่างเช่นไรบ้างเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผม ที่ผมได้ห้องมาเนี่ยอยู่ชั้นห้านะครับก็อยู่ที่ห้องหนึ่งสองห้านะครับการเข้าห้องก็ใช้ระบบคีย์การ์ดนะครับผม สะดวกสบายดีเดี๋ยวเข้าไปชมในห้องกันนะครับผม นี่ ยังไงครับบรรยากาศภายในห้องปิดประตูแป๊บนึง อึ๊บ อึ๊บขอถอดรองเท้า นี่ บรรยากาศภายในห้อง นี่ก็มีตู้เย็นให้นะครับมีครัวส่วนตัวให้ด้วยเนี่ย นี่ครับมีเตาไฟฟ้า โอ้เยี่ยมเลยมีมีดมีทัพพีไว้ให้ทำอาหารด้วย นี่ครับมีกาต้มน้ำร้อนดูข้างบนมีอะไรให้บ้าง อ่านี่ไม่มี เนี่ย โอ้มีแก้วให้มีแก้วดื่มไวน์แก้วดื่มน้ำ นี่ดีมากเลยครับ มีหลอดไฟสำรอง นี่มีอ่างล้างมือนะครับล้างจานได้ นี่ก็มีเตาอบ ไมโครเวฟนะครับ มีของอิเล็กโทรลัสด้วยนี่ก็มี โมเด็ม Wi-Fi นะครับ โอ้เยี่ยมมากเลย นี่มี อุปกรณ์ส้อมช้อน จานมีหมดให้เลย มีให้หมดเลย โอ้นี่มีหม้อมีกระทะโอ้ ไม่เคยไป พักที่ไหนดีเหมือนอย่างนี้นะครับอุปกรณ์เยอะมาก นี่ก็มี โอ้ เครื่องชงกาแฟนะครับมีเครื่องบดมีเครื่องปิ้งขนมปังด้วย นี่ก็มีครันชี่นะครับผมอันนี้ก็สามารถมานั่งรับประทานอาหารได้สองคน ส่วนในตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องเก็บของหรือเปล่า อ๋อนี่ก็จะเป็นในส่วนของส่วน service นะครับ ระบบไฟระบบโซฟา นี่ บรรยากาศภายในห้อง นี่ก็มีทีวีให้นะครับผมอันนี้มีห้องนั่งเล่น living room นี่ครับ มีโต๊ะให้มี โซฟาโซฟานอนได้นะครับนี่ สามารถนอนได้ นี่ครับแล้วก็มีระเบียงออกไปทางด้านนอก ว้าวบรรยากาศดีมากเลยไปดูข้างนอกกัน นี่ มีโต๊ะให้นั่งเล่นด้วยครับ นั่งทาน ข้าวนั่งทานกาแฟได้ ฝั่งตรงข้ามกันก็เป็น โรงแรมที่เดียวกันนะครับผมแต่อยู่คนละฝั่งกัน นี่โอ้ด้านล่าง ก็มีสระน้ำด้วยนะครับเนี่ย โอ้เยี่ยมมากเลย นี่มีสระน้ำยาวออกไปถึงทะเลเลยครับผม นู่นยาวออกไปทางชายหาดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงไปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดู รอบๆสระน้ำแล้วก็เดินเล่นไปจนถึงชายหาดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องนอนกัน ว้าว ห้องนอน ผ้าสีแดงด้วย นี่ครับในห้องนอนก็มีทีวีอีกหนึ่งเครื่องนะครับผม นี่ก็มีระเบียง ระเบียงชมวิวออกไปด้านนอก นี่เห็นวิวเป็นสระน้ำอยู่ด้านนอกนะครับผม นี่ใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับผม นี่ครับด้านหัวเตียงก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับผม นี่ครับ มีลิ้นชักให้เก็บของแต่งตัวได้ นี่หัวเตียงก็มีไฟ น่าจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม นี่เตียงขนาดหกฟุตครับผม นี่มีผ้าขนหนูให้เป็นลายปกติก็จะเป็นผ้าขนหนูสีขาวธรรมดาครับแต่ที่นี่เป็น ผ้าขนหนูมีลาย ดอกไม้ นี่ที่หัวเตียงก็จะมีเป็น โคมไฟนะครับ โคมไฟยังไม่ได้เสียบ เดี๋ยวเราไปดู น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับห้องนี้ อ่า นี่ อันนี้ก็มี ตู้เสื้อผ้าให้เก็บของ นี่ครับก็ขนาดพอสมควรนี่ก็มี ตู้เซฟนะครับผมแต่ตู้เซฟเนี่ยผมใช้ไม่เป็นนะครับ ไปที่ไหนก็ ใช้ไม่เป็น <laughs> นี่ก็มีเป็นฟูกสำรองนะครับเผื่อมี มามากกันมากกว่าสองคนนะครับ นี่เยี่ยมเลยครับผม นี่ก็เป็นโถสุขภัณฑ์เนี่ย ปกติเนาะ มันก็มีอ่างล้างหน้าแปรงฟันนะครับผม มีกระจก ด้านหลังนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำครับน่าจะทำเป็น shower box นี่ โอ้กว้างใหญ่พอสมควร อาบน้ำได้สองคนทีเดียว ก็เป็น shower นะครับผม นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามโมงสี่โมงเย็นนะครับผม เดี๋ยวนั่งพักให้หายเหนื่อยสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นตรงสระน้ำนะครับ ที่โรงแรมนี้ก็มีสระน้ำที่ยาวจนไปถึงชายหาดหัวหินเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสระน้ำเขาสวยและยาวขนาดไหน แล้วก็ จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศชายหาดหัวหินกันครับผมสักครู่นะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนเย็นไม่ได้พาเพื่อนๆออกมาชมนะครับ ก็ เหนื่อยครับพักผ่อนเลยขอ ออกมาตอนเช้าแทนก็แล้วกันนะครับ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศช่วงเช้าของหาดหัวหิน สวัสดีครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าของชายหาดหัวหินนะครับผม ก็ผมตื่นมาตอนประมาณตีห้าครึ่งครับ เพื่อมาถ่าย พระอาทิตย์ขึ้น ก็จะได้เก็บบรรยากาศพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเช้าของชายหาดหัวหินกันนะครับผม นี่ก็มีนักท่องเที่ยว มาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆชายหาดหัวหิน นี่ก็จะเป็นชายหาดหัวหินทางด้านซ้ายนะครับผม นี่ผมก็ตั้งกล้องถ่ายรูปไว้ แต่ถ่ายเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเดินเล่น แล้วก็มาถ่ายรูปเซลฟี่กันในช่วงเช้า นี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว ก็เริ่มสาดแสงส่องลงมาแล้วนะครับผม นี่ก็เป็น บรรยากาศทางด้าน ขวาของชายหาดหัวหินนะครับผม ที่มองเห็นอยู่ริบๆแหลมๆนั่นก็คือเขาตะเกียบนะครับผม ช่วงที่ผมมาพักนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับเขาตะเกียบนะครับผม ไม่ไม่ได้อยู่ทาง จุดกึ่งกลางของของชายหาดหัวหินนะครับผม หันกลับไปนะครับผมก็จะเป็น โรงแรมที่ผมมาพักนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้ชื่อว่า Marrakesh หัวหินนะครับผม ตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของด้านหน้าของโรงแรมมาราเกสนะครับ ที่ติดกับชายหาดตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้ ไว้คอยบริการให้นักท่องเที่ยวมานั่งชมวิวอาบแดดกัน ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าของโรงแรมนะครับผม แล้วผมจะแพนกล้องให้ดูจากขวาไปซ้ายนะครับผม นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับ เผื่อใครสนใจจะมาพักที่นี่นะครับผม ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ดู ตามที่ผมรีวิวไปบนห้องแล้วนะครับ ก็น่าอยู่นะครับ ก็เป็นแนวแบบคอนโดนะครับผม จุดนี้นะครับก็จะเห็นความยาวของสระว่ายน้ำที่นี่นะครับ ก็ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ จนไปถึงตึกทางด้านหน้านะครับ ก็กะคร่าวๆความยาวจากสระนี่ ก็จะต่อกันถึงประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรเลยทีเดียวนะครับผม นี่ก็สามารถมาว่ายน้ำออกกำลังกายไปได้แบบจริงจังนะครับ เป็น เป็น สระว่ายน้ำโอลิมปิกเลย ตรงนี้นะครับก็เป็นช่วงทางเดินยาวนะครับ ในส่วนของห้องที่ผมพักอยู่จะอยู่ด้านหลังสุดเลยนะครับ โอ้ เป็นตึกสีชมพูที่อยู่ทางด้านหลังที่ผมชี้ให้ดู ก็ใช้ระยะเวลา ระยะทางในการเดินน่าจะประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรเลยทีเดียวครับ โรงแรมนี้ก็มีความยาวมากพอสมควร เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันต่อครับผม ที่นี่นะครับเขาก็จะแบ่งห้องพักเป็นสามฝั่งนะครับ อันนี้จะเป็นทางด้านซ้ายนะครับผม แล้วก็มีฝั่งตรงด้านหน้าเดินตรงไปที่ผมอยู่ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งทางด้านขวาด้วยนะครับผม ด้านขวานี่ก็จะเป็นของอีกส่วนหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ก็มีห้องพักอยู่ประมาณสี่ชั้นนะครับผม อ่า บางห้องนี่ก็มีสองชั้นก็มีนะครับผม อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นความยาวของสระนะครับ ต่อกันออกไปจนถึงทะเลเลยนะครับผม ก็น่าจะประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรเลยทีเดียวนะครับผม ไกลมาก <laughs> ตอนนี้ใครมาพักผ่อนที่นี่นะครับ ก็จะได้บรรยากาศเกี่ยวของเรื่องสระน้ำนะครับ มีพอเพียงแน่นอนนะครับผม นี่ข้างหน้าก็จะเป็นสไลเดอร์ เด็กๆเขาจะขึ้นมาสไลเดอร์กันนะครับผม ครับ เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศโรงแรม Marrakesh หัวหินนะครับ ถ้าใครสนใจผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพักผ่อนอยู่ตามแถวโรงแรมนี้นะครับ แล้วก็ช่วงเย็นผมจะพาเพื่อนๆไปชมวิวพระอาทิตย์ตกกันที่อุทยานราชภักดีนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อุทยานราชภักดีกันครับ ก็เป็นอากาศยามเย็นนะครับ วิ่งผ่านที่อุทยานราชภักดิ์นะครับผม ก็สร้างไว้ตั้งนานแล้วผมก็ไม่เคยมาวันนี้ผมกับน้องกั๊บจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่อุทยานราชภักดิ์กัน เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นหรือมาเที่ยวกันตอนกลางวันนะครับวันนี้เรามาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ ช่วงประมาณหกโมงเย็นของอุทยานราชภักดิ์เดี๋ยวตามผมไปดูข้างในกันเลยครับผม ก็มาที่อุทยานราชภักดิ์นะครับผมก็จะมีรถไว้คอยบริการนะครับ ก็เราต้องมาจอดรถทางด้านซ้ายนะครับผมเป็นลานจอดรถเขาจะไม่ให้เอารถเข้าไปนะครับผมเออเราก็มารอจอดรถทางด้านนี้ แต่ถ้าใครไม่กลัวเหนื่อยนะครับ ก็เดินไปได้นะบ๊ายบายน้องก๊อฟบ๊ายบายน้องก๊อฟรอรถรอบต่อไปครับเราผมจะเดินไปน่าจะสนุกกว่า นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศ แดดโพลเพแล้ว ใกล้จะพระอาทิตย์ตกแล้ว อุทยานราชภักดิ์นะครับผมก็เป็นอุทยานตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ อุทยานราชภักดิ์ นี่ครับเดินมาก็ไม่ได้ไกลมากนะน่าจะประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย เมตร นั่งรถมานะครับมันก็จะต้องไปอ้อมทางโน้นนะครับไปทางอ้อมทางด้านโค้งตรงนู้นอีกหน่อยแล้วก็โค้งเข้ามาทางด้านในแต่ถ้าเดินมาเนี่ย เดินตัดเข้าไปได้เลย นี่ก็มี นักท่องเที่ยวนะครับมาออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายที่นี่ก็ดีนะครับ สะดวกดี โดย อนุสาวรีย์พระมหากษัตริย์ทั้งเจ็ดนี้นะครับก็ถูกสร้างขึ้นโดย เป็นการเทิดทูนพระมหากษัตริย์ไทย ที่ได้ ทำคุณงามความดีแก่ในในประเทศแล้วก็เป็นที่ระลึกให้เราได้เยี่ยมชมกันนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับผม เราได้มาเยี่ยมชมพระมหากษัตริย์ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยเดินทางกลับกันนะครับส่วนใหญ่ก็ อาจจะ ไปเที่ยวที่อื่นมาแล้วก็มาแวะเอาช่วงเย็นนะครับผมแต่ที่ใครมาโดยตรงเนี่ยก็คงมาเป็นช่วงกลางวัน พระบาทสมเด็จพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับตั้งช่วงตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะครับถึง สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ก็เป็นพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่หนึ่งองค์แรกนะครับของ ราชวงศ์จักรีนะครับผม นี่ครับ ในสมัยนั้นก็ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็เป็นเพื่อนกันนะครับผมที่ช่วยกันกู้กรุงมาก่อน องค์ที่หกนะครับคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับผม อยู่ระหว่างปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่นะครับจนถึง สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ครับผม พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเราก็มีบุญคุณกับบ้านเมืองเราได้ริเริ่ม ริเริ่มสร้างนู่นสร้างนี่เยอะแยะนะครับตามที่เรานึกได้นี่ก็มีเยอะแยะมากมายเลย ส่วนองค์สุดท้ายนะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเสด็จพ่อจนคุ้นปากนะครับผมนี้ นี่ครับสวยงามสง่ามากเลยครับ นี่ก็เป็นพระมหากษัตริย์ทั้งเจ็ดพระองค์นะครับผม นี่เดินทางมาก็ไม่ไกลครับถ้ามาเที่ยวหัวหินนี่ก็น่าจะไม่ควรพลาดนะครับผมเนี่ยห่างจากหัวหินมาประมาณสิบกว่าโลเนี่ยไม่ไกลมากนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศก็ พระอาทิตย์ตกสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ส่วนทางด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดว่า เป็นผู้พิการหรือว่าเป็นผู้สูงอายุนะครับ นั่งรถวีลแชร์มาเนี่ยก็สามารถมาขึ้นทางด้านข้างนะครับ ก็จะมีทางขึ้นเข็นรถวีลแชร์มาได้ นี่เดี๋ยวผมจะลอง เดินไปข้างหลัง ของอนุสาวรีย์นะครับ ราชานุสาวรีย์ว่า จะมีอะไรบ้างลองไปดูกัน ส่วนทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็นลานจอดรถเสริมนะครับผม แล้วก็มีต้นหมากปลูก นี่ครับ ถ้าเราถ่ายจากทางนี้ก็จะเห็นแสง แสงท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสวยงามสดใสเลยเนี่ย ครับ เป็นด้านหลังราชานุสาวรีย์ ทางด้าน ขวานะครับ ก็จะเป็นลานจอดรถเหมือนกัน เผื่อวันไหนลานจอดรถเต็ม หรือว่ามีพิธีกรรมอะไรต่างๆ ทาง หน่วยงานข้าราชการ ก็อาจจะมาจอดทำพิธีกันด้านหลังนี่ผมแพนให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม นี่ก็เป็นต้นหมากครับ มีมีต้นปาล์มด้วย นี่ครับก็เป็นสิ่งสวยงามมากเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า อยู่ใกล้กรุงเทพก็คงจะดีกว่านี้เนาะ <laughs> แต่ที่นี่ก็สวยงามแล้วครับมาอยู่ที่นี่ก็เหมาะสมแล้ว เพราะว่า อยู่ใกล้กรุงเทพก็คงจะไม่มีที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมจะลองหามุม ไปตั้งกล้องนะครับ ถ่ายภาพเป็นแบบ time lapse นะครับผม เราจะได้เห็นเป็น บรรยากาศสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวผมลองเดินดูมุมตั้งกล้องก่อน ว่าจะตั้งตรงไหนดี ได้มุมแล้วครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเรามาชมภาพวิดีโอกันแบบ time lapse กันดูนะครับผม รอบๆนี้ก็เป็นรอบๆบรรยากาศ อุทยานราชภักดิ์นะครับผม นี่ก็มีคนเดินกลับกันเยอะแยะเลยครับ น่าจะไม่มีรถกอล์ฟมารับแล้ว <laughs> หกโมงเย็นไปแล้วเลยเวลาของเจ้าหน้าที่ไปแล้ว ไม่เป็นไรครับเดินกลับไปไวกว่าครับ นี่ มีนักท่องเที่ยวจูงเด็กๆลูกๆหลานๆมาเที่ยวกัน <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะครับผมอาจจะไม่เห็นหน้าผมแล้วครับเพราะว่าพระอาทิตย์ตกไปแล้ว <laughs> ก็อุทยานราชภักดิ์นะครับผมก็เป็นจุดท่องเที่ยวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม ก็ปิดหกโมงเย็นนะครับผม แต่ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็เขียนว่าเป็น อาจจะเป็นช่วงเทศกาลนะครับเขาก็เลยปล่อย ก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันคลิปหน้านะครับว่าผมจะไปไหนก็ไปดูตัวอย่างตอนท้ายคลิปนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมนะครับผมฝากกด ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกับรายการ CHAINAT on Tour พบกันใหม่พฤหัสหน้าสวัสดีครับ ส่วนตัวอย่างคลิปหน้านะครับ เที่ยวหัวหิน อี พี เจ็ด นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปย้อนยุคกันนะครับ อยู่ที่เพลินวานนะครับผม ที่นี่เขาก็จะจัด สไตล์ จัดเป็นร้านค้าแบบยุคโบราณนะครับผมก็จะมีสินค้าแล้วก็อาหารมากมายนะครับ เป็นพวกมีของที่ระลึกและของสวยงามที่ ทำแบบของโบราณมาจัดโชว์กันอยู่ที่นี่นะครับ ใครที่มาหัวหินคิดว่าน่าจะ ไม่ไม่พลาดกันนะครับ ที่จะมาเที่ยวที่เพลินวานกัน ก็เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศไปให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเพลินวาน วันที่ผมมานี้กับตอนที่เพื่อนๆเพื่อนๆมาเนี่ยบรรยากาศยังเป็นเหมือนเดิมไหมครับ ส่วนที่ใครยังไม่เคยมานะครับ ก็ชมบรรยากาศเพลินวานไปพร้อมๆกันนะครับ พบกันใหม่หัวหิน อี พี เจ็ด พฤหัสหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ